ค่ะแม่สวัสดีแม่แม่สวัสดีพ่อพ่อสวัสดีพี่พี่ทุกคนนะคะ มาพบกับช่องพังแม่เพียวนะคะ วันนี้นะคะ ตื่นเช้ามา พี่ควานช้างไปเข้าห้องน้ำนะคะ พี่ควานช้างไปเข้าห้องน้ำแล้วช้างแม่เพียวได้หายไปนะคะ ช้างแม่เพียวก็คือว่า หงุดหงิดเครียดนะคะ ได้เตะโซ่ของตัวเองขาดนะคะ หายไปนะคะ แต่ที่ไหนได้ตามหาทั่วโรงพยาบาลทั่วป่ากล้วย ได้มานอนที่นี่นะคะ แอบมานอนเพราะว่าไม่ได้มานอนหลายคืนนะคะแม่แม่จ๋าไม่ได้มานอนหลายคืน ก็คือว่าจะมานอนที่ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้นะคะ ที่ดงป่ากล้วยหลังโรงพยาบาลอย่างไกลเลยนะคะแม่แม่ขาเป็นกิโลเลยนะคะ ตามหาทั่วโรงพยาบาลเลยนะคะ ตื่นเช้ามาน้องควานตกใจมากกับพ่อควานกับคุณตาควานนะคะ รีบตามหาแม่เพียวนะคะ ก็คือว่าแอบมานอนนะคะ แม่แม่จ๋าแอบมานอน เพราะว่า ไม่ได้มานอนหลายคืนนะคะ โซ่ขาดเมื่อเช้านะคะ โซ่ขาด ได้ตามเจอ ตัวแล้วนะคะ แม่แม่จ๋าดีใจมากเลยนะคะ ดีใจมาก เมื่อเช้าตกใจอย่างแรงเลยค่ะ แม่แม่จ๋า แม่เพียวแอบมาหลับนอนนะคะ ที่ต้นไม้ใหญ่นะคะ แต่ไม่ได้ไปไหนนะคะ ยืนรอเจ้าของอยู่นะคะ ไม่ได้ไปไหนไกลนะคะ แต่ออกมาจากหลังโรงพยาบาลเป็นหลังป่ากล้วยนะคะ ประมาณสัก1 กิโลนะคะ มีแต่ต้นกล้วยเต็มไปหมดเลย แล้วก็เราได้ตามรอยแม่เพียวมานะคะ เป็นเท้านะคะ แต่เมื่อคืนฝนก็ได้ตกนะคะ แม่แม่จ๋าฝนได้ตกเหมือนกัน ได้ตามรอยเท้าของช้างแม่เพียวมานะคะ ตามรอยเท้าก็เลยได้มาเจอที่ต้นไม้ใหญ่นะคะ ตอนนี้กำลังจะพากลับที่พักที่โรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าแม่เพียวได้แอบมานอนนะคะ แม่แม่จ๋าแอบมานอนนะคะ ได้เห็นตรงที่นอนแม่เพียวนะคะ แต่ไม่ได้เล่นโคลนเท่าไหร่นะคะ เล่นนิดเดียวค่ะแม่แม่จ๋า เจอตัวแล้วนะคะ เจอตัวแม่เพียวแล้วนะคะ เจอตัวแล้วนะคะกำลังพาเดินกลับบ้านนะคะกำลังพาเดินกลับที่พักที่โรงพยาบาลนะคะ แม่แม่จ๋า เดี๋ยวน้องควานมา อัดคลิปดูให้ใหม่นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ